จะปลูกอย่างไรให้ได้ป่าจริงๆ ความลับที่ไม่มีใครสอนซ่อนอยู่ในรากไม้ที่คุณพ่อค้นพบ สวัสดีค่ะพี่ๆทุกคนสอนในไถกลับมาอีกแล้วนะคะ
ว่าเห็นแน่นมันชัดโนดร้อยอากาศพอหนุ่ย
วันนี้หนูจะมาเล่าเรื่องที่อาจฟังดูเล็กน้อยแต่สำคัญมากๆค่ะ เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการปลูกต้นไม้ที่คุณพ่อได้เรียนรู้จากประสบการณ์จริง คุณพ่อบอกว่าในสถานะเจ้าหน้าที่ป่าไม้ที่รับผิดชอบเรื่องการป้องกันรักษาป่า ย่อมเข้าใจถึงความสำคัญของป่ากับระบบนิเวศเป็นอย่างดี ดังนั้นทุกคนจึงเห็นความสำคัญของการปลูกป่าค่ะ แต่ปัญหาคือจะปลูกอย่างไรให้ได้ป่าจริงๆ เพราะมันเป็นเทคนิควิธีการหลากหลาย เป็นการเรียนรู้และแลกเปลี่ยนซึ่งกันและกันค่ะ มีอยู่วันหนึ่งชาวบ้านที่คุณพ่อไปส่งเสริมให้เขาปลูกป่า มาแนะนำวิธีการปลูกต้นไม้ค่ะ เขาบอกว่าต้องตัดรากที่โผล่ออกจากถุงดำออกให้หมดก่อนถึงจะปลูกได้ เพราะถ้าไม่ตัดรากส่วนนั้นจะแตกออกมาแล้วลงดินได้เลย ทำให้การยึดดินได้ไม่ดี คุณพ่อบอกว่าพบกับความจริงที่น่าตกใจเลยค่ะ ว่าเมื่อต้นไม้โตแล้วโดนลมพายุนิดหน่อยก็โค่นล้มลง พอไปดูรากปรากฏว่ารากไม้ก็เหมือนกับคนที่นั่งขัดสมาธิไม่แข็งแรง ไม่ลงลึกไปในดินเพื่อค้ำยันต้นไม้ไว้เลยค่ะ นี่แหละค่ะ คือการเรียนรู้ในไถอย่างแท้จริง ถ้าไม่เข้าใจเรื่องนี้ ก็จะปลูกป่าไม่ได้ป่าเลยค่ะ คุณพ่อบอกว่าคนส่วนใหญ่แม้กระทั่งเจ้าหน้าที่เอง เพราะชำกล้าไม้ก็ไม่ได้คิดถึงเรื่องนี้เลยค่ะ มันคือเกร็ดความรู้เล็กๆ ที่ได้มาจากประสบการณ์ที่แท้จริง ซึ่งคุณพ่อได้นำมาใช้จนถึงตอนนี้ต้นไม้อายุ สี่สิบ ปีแล้วนะคะ ต้นไม้ในสวนป่าที่สวยงามอยู่หลังบ้านคุณพ่อไม่เคยมีต้นไหนล้มเลยค่ะ นี่แหละค่ะสิ่งที่สอนในไถได้มอบให้ นั่นคือการเรียนรู้จากประสบการณ์จริง การสังเกตและความละเอียดอ่อนในทุกขั้นตอน มันสอนให้รู้ว่าการจะสร้างอะไรให้แข็งแกร่งและยั่งยืนได้นั้น จะต้องเริ่มจากรากฐานที่มั่นคงที่สุดก่อนค่ะ คราวหน้าสอนในไถจะมีเรื่องอะไรมาแบ่งปันอีก ฝากพี่ๆติดตามด้วยนะคะ
ไอ้ย่าพอใครนี้เก่งขาด